ครับนี่มาดูเรื่องส่วนของมือนะฮะ ในคลิปเหมือนกันดูแต่เส้นอย่างเดียว ดูจากเรื่องคู่คุณนะฮะ เส้นคู่ของคุณเนี่ยขาด เส้นเรื่องคู่ฮะตรงริมมือด้านนิ้วก้อย มือซ้ายก็จะขาด เห็นว่าจะเป็นเส้นตรงมาแล้วก็ขาดไปเลย ก็หมายถึงว่ามีคู่ตอนวัยรุ่นนะฮะ ตอนวัยก่อน30ฮะอะไรก็ได้ฮะ20กว่าได้จะเป็นเส้นขาด ดังนั้นเรื่องคู่ตอนนั้นก็จะเลิกลากันนะอยู่ดีก็เลิกไปเลย อาจจะเป็นชู้ก็ได้เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ แล้วข้างบนมันก็จะเป็นเส้น มันก็จะเป็นเส้นสวยหมายถึงว่าเจอความรักหลังๆอาจจะอยู่ด้วยกันได้หน่อย จะอยู่ด้วยกันได้ แต่มือขวาก็จะเป็นแบบนี้ฮะ ก็จะเป็นเส้นแตกมันมีขั้นข้างล่าง ดังนั้น ก็เวลาอยู่กันอาจจะอยู่กันคนละจังหวัด หรือแยกกันอยู่ หรืออาจจะเลิกลากันเลยก็ได้ ฮะ เป็นแบบนี้ แตกสองเส้นนะ แตกไม่ได้แตกแยกนะ แตกแบบ เหมือนกับเมียมันเหมือนกับมีเส้นคู่ แตกเป็นสองเส้น แต่เส้นคู่หลักในมือ ซ้ายมันก็จะชัดเจนนะ ว่าคุณยังไงก็ต้องมีปัญหา คุณไม่น่าจะมีคู่คนเดียวไปตลอด เส้นวาสนาจากเนินจันทร์ตรงนี้ ก็สั้นๆด้วยฮะ มือคุณนิ้วก้อยก็จะสั้น คุณก็จะเป็นคน ฐานนิ้วก้อยก็จะต่ำลงมา ดังนั้นคุณก็จะเป็นคนยอมเสียเปรียบคน เป็นคนไม่ยอมคดไม่ยอมโกง ยอมเสียเปรียบ มือก็ค่อนข้างจะหยาบหน่อยนึงนะ คือไม่ได้นิ่มมาก ก็น่าจะใช้แรงอะ ก็รูปมือเป็นคนแก่ๆนะ เล็บมือก็ทั้งกลมฮะ ทั้งกลมทั้งกลวย ฮะ เป็นนิบรูปกลวยนะ เป็น มันเม็ดกลมๆ เป็นแบบ นี่ก็กลม ก็กลวยเหมือนกัน พวกนี้ผมก็ดูรูปมือดูอะไรไม่ค่อยเก่ง มือก็ไม่ได้ชิดมากฮะ พออ้าขึ้นมานิ้วก็กลางเห็นร่องหมด ฮะ คุณไปกับเพื่อนกับฝูงมากไม่ได้นะ ไปนั่งกินเดี๋ยวคุณมีเงินเดี๋ยวคุณก็ฟักจ่าย ฮะ ดังนั้นก็ ประหยัดประหยัดไว้หน่อย ไม่ใช่มือคนรวยฮะ